สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาน้องมาถึงแล้วนะฮะ มาบุญครอง หรือว่าสกายวอล์กลานบัวนะฮะ ลานใบบัวเนาะ ก็จะมีเสียงเพลง จัดกิจกรรมนะครับผม ก็เลยมีเสียงเพลงเนาะ
พ่อบ่าวโอ้
ว้าว
น้อย แล้วก็บ่าวต้น
มีเสียงเพลงรบกวนหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวให้บาโบพาน้องไปก่อนเนาะ ด้านนู้นนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาถามความรู้สึกของน้องแล้วกัน ว้าว สวยจังเลย โอ้โห น้องๆ ก็น่าจะมีความสุขอยู่แล้วนะ เพราะว่าน้องๆ ก็ไม่เคยมาที่นี่ ไม่เคยเห็นเนาะ
เคยไป สถานที่สวยงาม ณ ที่แห่งนี้ นี่คือสกายวอล์ก MBK นะ น้องนางนะ ฝากบอกเพื่อนๆ ที่เขามีอคติกับเราเนี่ยว่า มาแล้วเด้
มาแล้วเด้อ เห็นแล้วบ่ น้องนางเฮ็ดได้แล้ว ฝาก
ลบคำสบประมาทเนาะ ลบคำสบประมาท
คนเฮา คนเฮาอย่าประมาทกัน ถ้ายังบ่ตาย ถ้ายังบ่ตุยเนาะ เฮาต้องเบิ่งกันไปยาวๆ บางทีอาจจะ
ก็คือน้องมีโอกาสได้มาเนาะ
คนเฮา คนล้มนี่อย่าข้ามเด้อ้าย ข้ามหลายก็บ่ดีเด้
วันนี้มีความสุขบ่
มีความสุขบ่
มีความสุขหลายมื้อนี้อยากบอกว่ามีความสุขหลายๆเด้อ มีความสุขแฮง แฮงที่สุด
อย่างที่อ้ายบอกว่ามื้อนี้ให้น้องขอบคุณเบา ตามภาษาบ่าวลาว ตามภาษาบ่าวลาว
ขอบคุณนะ ขอบคุณบ่าวลาว
อ๋อครับ
ที่ ให้โอกาสน้องนาง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องนางด้วย
ก็คือว่าเป็นพวกเราก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ
เป็นกำลังใจให้น้อง
แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆที่เดินทางมาเที่ยวเนาะ
มาอยากมาเที่ยว
น้องๆบ่เคยเห็นบ่เคยขึ้นหยังก็ พากันถามบ่าวโบ้นี่ผู้นำทางเนาะ หัวหน้าใหญ่ <laughs> ก็มีหยังก็ บอกบ่าวโบ้ได้
คือการเดินทางวันนี้ได้รายการ support การดูแลและทุนการเดินทางจากบ่าวตามภาษาบ่าวลาวเนาะเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะอยากให้ได้เห็นนะฮะนี่อยากให้น้องได้เห็นตรงนี้
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่
เห็น
งามบ่น้อง
งามอ้าย
รถไฟนี่วิ่งตลอดเลยเด้
น้องนางได้ทำตามความฝัน ของตัวเองได้แล้ว แล้วก็คำดูถูก เหยียดหยาม เราทำสำเร็จแล้ว
ไอ้ถามแน่น้องไอ้ถามเนี่ยเหยียบยามจังใดอันบ่เข้าใจน้องเว้าแหม
อันนี้ จะพูดไปมันจะดีเหรอ
งั้นสิ่งที่ไม่ดีเราไม่พูดเนาะวันนี้เรามาเที่ยว
เดี๋ยวก็ให้
ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งรอยยิ้มสยามเมืองยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวโบ้พาน้องๆเดินเที่ยวด้านนี้นะเดี๋ยวผมจะไปถ่าย
คือ ไอ้ให้กำลังใจน้องจังซี่น้องนางนะ คนที่สบประมาทเรา
วิวสวยๆตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวโบ้ พาน้องเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ถ่ายนิดๆหน่อยๆเนาะก็จะพากันไป ที่ไหนสักแห่งเดี๋ยวก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับผม ว้าวผู้คนเยอะมากนะครับผม ก็คือน้องยังมีความในใจแล้วก็เลยไม่อยากจะ ถามน้องมากปล่อยให้น้องได้ เปิดหูเปิดตา ก็แล้วกันนะฮะ สิ่งไหนก็ ที่มีอยู่ค้างคาใจก็ ปลดปล่อยมันออกมาแล้วก็ ดูความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีความสุขไปเองนะครับผม เดี๋ยวก็ลืมไปเอง ว้าวทุกคน
นี่คือศิลปะ
เป็นยังไง น้องก็ ไม่เคยเห็นเนาะ
ศิลปะงาม มีลวดมีลาย แตกต่างกันเนาะอ้ายเนาะมีหลายๆสีหลายๆแบบ
น้องไปเบิ่งโทรทัศน์ใหญ่หรือบ่
โทรทัศน์ใหญ่ยังบ่เห็น
เห็นแล้วบ่
ไปเบิ่งโทรทัศน์ใหญ่ปะ
โอ้ปะ
พาน้องไปเบิ่งโทรทัศน์ใหญ่เด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ไปเบิ่งโทรทัศน์ไงพี่น้อง ทุกคนนะครับเดี๋ยวน้องพาน้องๆไปดูป้ายโฆษณาเนาะหรือว่า จอ LED เพราะว่า
พาน้อง
เป็นจอที่ใหญ่เนาะที่ บ้านน้องไม่เคยเห็นเนาะ โอ้โหเสียงเพลงนะก็เลยแบบ น่าจะ ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับก็เลยก็ต้อง พูด ให้เยอะๆหน่อยนะครับต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเพื่อกลบเสียงเพลงนะครับผม อ่ะเป็นจังไดความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวณจุดนี้
ได้มาตามความฝันตัวเองแล้ว ดีใจแฮง
ได้เห็นหลายๆอย่างหลายๆแนวมีความสวยงามเนาะ
แม่น
แล้วก็ผู้คนเดินไปเดินมาแบบ ตอนกลางคืนก็ยังมีแบบคน
คนหลายนักท่องเที่ยวหลาย
เดินพลุ่นพล่านเนาะเยอะมาก แล้วก็ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ความสวยงาม แล้วก็วิจิตรศิลป์ที่เขาสร้างขึ้นเนาะ แล้วรู้สึกจั่งใด
รู้สึกประทับใจเนาะ
อืม
ประทับใจหลายที่ เราได้มา ที่นี่มาเที่ยวหม้องนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสเนาะ
อ่า
พี่น้องหรือว่า FC คนไทย ทุกคนแล้วก็ ทางฝั่งลาวเฮาแด่เด้อคือเพิ่นให้กำลังใจน้องนาง ให้ไปตามความใจ
ก็ฝากช่องน้องนางเนาะ น้องนาง
สาวนางบ้านนา
สาวบ้า สาวนางบ้านนาเนาะ ก็ถือว่า
ฝากคลิป แล้วก็ฝากติดตามน้องนางด้วยนะคะ
ฝากน้องๆให้เด้อครับเด้อซอย เป็นกำลังใจให้น้อง น้องนางเอ้ยสาวนาเอ้ยสาวนาง
สาวนาง
บ้านนาโอ้ยเอิ้นชื่อยากเนาะ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวให้ FC ตั้งให้ละมั้งเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขอ พาน้องๆไปเที่ยวอีกที่หนึ่งเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งนะครับเด้อ บ๊ายบาย